สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังหางานอยู่นะ วันนี้มีข่าวการรับสมัครงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ รับสมัครเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป สิบสี่ อัตรา รับสมัครด้วยตนเอง ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ประกาศกรมการแพทย์เรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งแรกคือนักวิทยาศาสตร์การแพทย์จำนวนหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท คุณสมบัติข้อแรกได้รับปริญญาตรี ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาพยาธิวิทยากายวิภาค สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ สาขาชีวเวชศาสตร์ ข้อสอง มีความรู้ความสามารถด้านการทำพาราฟินบล็อกและตัดเนื้อด้วยเครื่องไมโครโซม และทำแผ่นสไลด์ฮิสโทโลจีก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ และข้อสาม มีความรู้ความสามารถ มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้าน Anatomy Gross Examination และ Description จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ สี่ มีความรู้พื้นฐานด้านสารเคมีในการเตรียมสารประกอบต่างๆ ห้า มีความสามารถอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ดี หก มีความรู้พื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์ สามารถใช้งานโปรแกรม Microsoft Office ได้ ถัดไปเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ หนึ่ง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่หนึ่งได้รับปริญญาตรี หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขาฟิสิกส์ อุตสาหกรรมและอุปกรณ์การแพทย์ สาขาวิศวะชีวการแพทย์ และสาขาอุปกรณ์ชีวการแพทย์ ข้อสอง มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อสาม มีทักษะในการนำภาษาอังกฤษมาใช้งาน ถัดไปตำแหน่งที่สามเป็นนักวิชาการสาธารณสุขหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท คุณสมบัติข้อที่หนึ่งได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขาวิชา สาธารณสุขศาสตร์ ข้อสอง มีทักษะในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อสาม มีทักษะในการนำภาษาอังกฤษมาใช้งาน ถัดไปตำแหน่งที่สี่เป็นนักจัดการงานทั่วไปนะครับ รับหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท คุณสมบัติข้อที่หนึ่งได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา ข้อสอง มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อสาม มีทักษะในการนำภาษาอังกฤษมาใช้งาน ตำแหน่งที่ ห้า เป็นนักวิชาการพัสดุจำนวน หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ทุกสาขาวิชา ข้อ สอง มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตำแหน่งที่ หก เป็นเจ้าพนักงานพัสดุ สอง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะ ก็ข้อที่ หนึ่ง ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปี ต่อเนื่องจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา และข้อ สอง มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด เป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีรับ หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่ หนึ่ง ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปีต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาพาณิชยการ และสาขาวิชาบริหารธุรกิจ ข้อ สอง มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตำแหน่งที่ แปด เป็นเจ้าพนักงานเวชสถิติ หนึ่ง อัตรานะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท คุณสมบัติก็คือข้อ หนึ่ง ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เวชระเบียน หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปีต่อจากประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าทางการพยาบาล เวชสถิติ ข้อ สอง มีความซื่อสัตย์ กระตือรือร้นมุ่งมั่น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีใจรักในการบริการ และข้อ สาม มีการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Microsoft Office ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อ สี่ ถ้าหากมีประสบการณ์ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ตำแหน่งที่ เก้า เป็นนายช่างไฟฟ้า หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ข้อที่ หนึ่ง ก็ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือว่าปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปีต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเครื่องกล และสาขาวิชาช่างยนต์ และข้อ สอง มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตำแหน่งที่ สิบ เป็นพนักงานการแพทย์และรังสีเทคนิครับ สาม อัตราเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่ หนึ่ง มีความรู้ความสามารถเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่และได้รับวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้นหรือตอนปลายสายสามัญ ต้องเป็นเพศชายนะครับ ข้อ สอง และข้อ สาม มีใจรักในการบริการ ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด พนักงานบริการรับสามอัตราเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง แปดพันสามร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่หนึ่งมีความรู้ความสามารถเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่หรือข้อที่สองได้รับ วุฒิมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญหรือว่าม หก หรือได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชทุกสาขา ข้อสามมีใจรักในการบริการ ผู้ประสงค์จะสมัครขอยื่นไปสมัครด้วยตนเองนะครับได้ที่งานบริหารทรัพยากรบุคคล กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลชั้นห้าอาคารดำรงนราดูร สถาบันมะเร็งแห่งชาติเลขที่ สองหกแปดทับหนึ่ง ถนนพระรามหก แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพ มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งห้าหนึ่งแปด ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ในวันและเวลาราชการ ก็คือแต่ตอนเช้าเนี่ยเริ่ม แปดโมงครึ่ง ถึง สิบสองจุดศูนย์ ภาคบ่ายก็เริ่มบ่ายโมงถึง สิบหกจุดสามศูนย์ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการสมัครนะครับที่เป็นข้อดีนะ โปรดแสดงภาพการตรวจ เอ ที เค ที่มีผลเป็นลบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนขอรับแบบฟอร์มไปสมัครกับเจ้าหน้าที่ และนะครับสามารถสมัครทางไปรษณีย์นะโปรดส่งใบสมัครและบัตรประจำตัวผู้สมัครตามเอกสารแนบท้ายระบุตำแหน่งและกลุ่มงานที่ต้องการสมัคร มุมบนขวามือในใบสมัครให้ชัดเจน โดยดูจากเอกสารหมายเลขหนึ่ง พร้อมหลักฐานการสมัครทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษส่ง อี เอ็ม เอส นะครับไปยังกลุ่มงานทรัพยากรบุคคล ภารกิจด้านอำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติ โดยวงเล็บมุมซองว่ามุมสองด้านขวานะสมัครงาน เขียนคำนี้ลงไปนะครับแล้วก็ถือวันที่ทำการไปรษณีย์ต้นทางประทับตรา รับจดหมายของผู้สมัคร เป็นวันที่สมัครตำแหน่งนั้น กรณีเอกสารไม่ครบถ้วนจะไม่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกนี่เป็น ข้อมูลนะครับที่ผู้ผู้สนใจต้อง ถ้ามีประเด็นไหนติดขัดต้องโทรไปสอบถามนะครับเพื่อให้สิ้นความสงสัย แล้วก็จะเตรียมเอกสารหากใครไม่สะดวกจะไปสมัครเองก็สมัครได้ทางไปรษณีย์ ตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงจะ เอาไฟล์นะประกาศรับสมัครแนบท้าย ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับเผื่อท่านจะได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ